ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านก็มาอยู่ในช่องของมาวิน Channel นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภกับ อขอโชคลาภเลขเด็ดกับ ปู่นางเงิมนะครับ ที่อำเภอพนมไพรนะครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่สามซึ่งสองงวดที่ทางผมกับป้าต่อยมาขอโชคเลขเด็ดกับท่าน ก็ให้เข้าทั้งสองงวดเลยนะครับ งวดแรก นะครับเข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะครับงวดแรกที่จุดเลขธูปได้ อ่าสองสองหนึ่งหรือสองสองเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขที่โผล่ที่ แกกันดอกไม้แปดห้านะครับ ก็เข้าทั้ง เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวเลยนะครับ แล้วก็เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวนะครับ แล้วก็มีไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับ ที่ขึ้นอยู่บนแกกันมีอ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็งวดที่สองนะครับ ที่มาจุดเลขธูปได้ สองศูนย์หกนะครับ เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวก็ออกศูนย์หก ท่านก็ให้นะครับให้สองตัว แล้วก็ป้าต่อยก็ได้บนไว้ว่าถ้า ได้เข้าสามตัวจะถวายบั้งไฟนะครับจุดบั้งไฟถวาย แต่บ่ได้สามตัวนะครับงวดเมื่อหันก็ได้สองตัว ป้าต่อยเพิ่นก็ซื้อบั้งไฟให้คือเก่านะครับ ถวายให้กับปู่ก็คือสี่จุดมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวบั้งไฟถวายให้ปู่ สองบั้งนะครับกับบั้งบ่ใหญ่ปานใดนะครับ พอดีเพิ่นมีบั้งไฟขายอยู่หน้าศาลปู่พอดีนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพ้อป้าต้อยแล้วก็เข้าไปด้านในนะครับนำบั้งไฟไปถวายปู่แล้วจะได้จัด เอามา จุดให้ปู่นะครับ ถวายให้เพิ่น นะครับ แล้วก็ที่ขอโชคและเลขเด็ดสามโตตรงๆ เพื่อสิได้เอาเป็นบั้งไฟใหญ่มาถวายเพิ่นครับเพิ่นให้สามโตแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ เสียงอาจจะ ไม่ค่อยได้ยินดีเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนนะครับศาลเพิ่นอยู่ใกล้ถนนมันนี่รถล่ากับแลนหลายนะครับผ่านไปผ่านมา ครับ ตอนนี้ก็คือคางบั้งไฟเพิ่นนะครับ คางบั้งไฟเดี๋ยวผมก็จะได้บั้งไฟมาเอาไฟหน่อยมาจุดถวยถวายให้กับปู่ละงึมนะครับ อ่าแต่ว่าช่วงบุญบั้งไฟใหญ่อยู่อำเภอพนมไพรนี่ก็คือช่วงครับสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำเดือนเกียรติกับประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณวันที่สิบกว่านะครับสิบเอ็ด สิบสองหรือประมาณนี้นะครับ ก็จะคอย ติดตามข่าวสารต่อไปนะครับว่า เป็นมือใดกันแน่นะครับสำหรับบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเพิ่นเอามือสิบห้าค่ำ เดือนเจ็ดนะครับสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมไปไปเตรียมธูปเทียนไปสักการะกราบไหว้แล้วก็นำบั้งไฟไปถวายปู่ละงึมก่อนนะครับไปมาจุดถวายเพิ่นแล้วก็ขอโชคเลขเด็ดสามตัวตรงๆน้ำเพิ่นนะครับโอเคครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่คือฐานบั้งไฟนะครับอยู่ข้างศาลปู่ละงึมเดี๋ยววันนี้ก็จะได้ถวายบั้งไฟสองบั้งให้กับปู่ละงึมเดี๋ยวป้าต้อยเพิ่นเปิดกล้องนะครับอ่าสวัสดีครับป้าต้อยครับ อืมอืม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะ
อ่าก็
งวดที่แล้วป้าต้อยว่า
เออ
คันเขาสามโต
สามตัว
ป้าต้อยสิได้นำบั้งไฟมาถวาย แต่ว่าเขาสองโตก็บ่เป็นหยัง
อืม
ก็สิให้บั้งไฟคือเก่าบั้งน้อย
อืมแต่ว่าเป็นบังเป็นบังบ่ใหญ่ปานใดเออ
เออบั้งบั้งบ่ใหญ่งวดนี้วันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
คันเขาสามโตตรงป้าต้อยสิให้บั้งใหญ่ขึ้นมากว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็เดินทางมากับช่องมาวินคือเก่าสองคนมาขอต่องวดนี้เป็นงวดที่สาม
เออ
งวดแรกก็คือ
เข้า
เพิ่นให้เข้า
เข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะครับ
แตกสามโตเนาะค่ะท่านผู้ชมสามโตสองโตสามโตก็คือจุดเลขธูปได้สองสองหนึ่งหรือว่าสองสองเจ็ดเนาะค่ะงวดต่อมางวดที่สองที่ผ่านมาหันก็จุดเลขธูปได้สองศูนย์หกงวดนี้งวดที่สามวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิขอสามโตตรงๆเน้นๆเลย ไป ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับท่าน ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปไปเข้าไปด้านในเพื่อไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้นำกันนะครับนี่ครับนี่คือถนนนะครับ ถนนเส้นด้านหน้าศาลปู่ท่านนะครับนี่แล้วก็มีบั้งไฟมาขายนะครับอยู่นี่เป็นบั้งไฟอน้อยนะครับ ไฟอน้อยบ่บ่ใหญ่ปานใดนะครับนะครับนี่นะครับบั้งไฟที่จุดถวายเพิ่นก็สิเอาประมาณนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวติดน้ำไฟไปถวายเนาะค่ะเนาะนี่สองบักได้มาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปถวายปู่ก่อนจังสิค่อยสิมาจุดให้ปู่
นี่นะครับครับปู่ละเงิมศาลเจ้าปู่ละเงิมนะครับ
ที่สองก็ได้สองโตงวดนี้ก็เนี่ยอาจสิแตกสามโตตรง
อ่ะไปนะครับ ก็ไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับครับสวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะครับ
มาวิน Channel แล้วก็ป้าต่อย Channel ป้าต่อยคนเดิมเป็นด้วยนะคะ
ครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทั้งสองช่อง
ครับ ใช่ครับก็วันนี้นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
ผมกับป้าต่อยก็ได้เดินทางมาตามต่อขอโชคลาภกับเจ้าปู่ระงึมที่อำเภอพนมไพรนะครับเพราะว่าเลขเข้าสองงวดติดครับท่านผู้ชมเข้าสองงวดติดแล้วนะครับงวดแรกเข้าทั้งสามโตทั้งสองโตนะครับแตกเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับโอ้โห
แม่นค่ะ
บอกมาแล้วคนขี้ลุกเลยเยอะต่อย
งวดที่สามมาลุ้นกัน
เป็นศักดิ์สิทธิ์อีหลี แล้วก็งวดที่สองมาเข้าเลขธูปเข้าสองโตนะครับศูนย์หกหรือสองศูนย์หกเลขอ่าเลขท้ายลอตเตอรี่ออกศูนย์หก
ศูนย์หก
นะครับเดี๋ยวงวดนี้งวดที่สามมาตามต่อนะครับว่าปูเพิ่นสิให้ตัวใดล่ะกะเพิ่นคิดว่าอ่าผมคิดว่าเพิ่นสิให้เข้าติดต่อกันแท้นะครับท่านผู้ชม
เจอสารไหมสามงวดซ้อนเลยค่ะ
แม่นครับนะครับแล้วก็วันนี้นะครับได้ซื้อบั้งไฟถวายปูนะครับสองบังนะครับเดี๋ยวก็จะได้จุดถวายเพิ่นนะครับป่าเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวอ่าปูซะก่อนนะครับท่านผู้ชมสาธุ
งวดที่แล้วป้าต้อยเป็นคนจุดเลขธูป
แม่น
เออทั้งสองงวดเนาะ
เออ
ช่องป้าต้อย Channel มาวิน Channel ก็ได้เดินทางมาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่ให้ปู่หยิบเลขธูปออกมาขอสามโตตรงๆเด้อปู่เด้อสิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ปู่หยิบออกมาตรงๆเน้นๆสามโตแตกเลยเด้อปู่เด้อ
อ๋อ
ออกมาแล้วนะคะ
ปู่หยิบให้แล้วครับ
ออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมจุด
เลขธูปงวดที่แล้วว่าน่าเชื่อเลยสองศูนย์หก
อืม
แต่ว่าแดดด้วยนะ มาวินเอาเทียนหน่อยมาจุดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหม้องจุดเทียนจุดธูปดีดีค่ะท่านผู้ชม
ทูนี่ก็ปักเนี่ยเนาะ
แม่นปักนี่เพิ่นเฮ็ดตะแกรงใส่อย่างดี แต่ว่าดอกไม้เอามาใส่แจกัน
อืมไหวซะก่อน ฮ้อนเลยครับ อ่า อากาศร้อนอบอ้าวคือจังฝนสิตกนี่แหละผมว่าช่วงบ่ายนี่ย่านอยู่ย่านตกอยู่อยู่ฝน
ก่อนสิตกก็ให้ขอโชคลาภกับปู่ก่อนเด้อ
ไปนะครับท่านผู้ชมบอกกล่าวอธิษฐานขอพรขอโชคเลขเด็ดน้ำปูไปน้ำกันนะครับ
อย่าลืมว่าใกล้สิฮอดบุญบั้งไฟพนมไพรแล้วเด้
อืมแม่นเดือนหน้าเดือนหน้านี่ครับ
ค่ะ
แม่นแหละครับบุญไฟเดือนหน้า
คือบุญบั้งไฟ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเฮ้ยเจ้าต่อย
หือ
เห็นเลข
เอา
โผล่ขึ้นอยู่อยู่แจกันดอกไม้เป็นเก้าแปดหรือศูนย์แปดนี่แหละเห็นไหมน่ะชัดมากเลยเจ๊ต่อยน่ะ
อืม
ศูนย์แปดหรือเก้าแปดนะครับท่านผู้ชมเลขเลขเก้าคล้ายๆเลขศูนย์นะครับเลขแปดก็คล้ายๆเลขสาม
อืม
ตรงนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหวปูก่อนข้าวปูก่อน
อืม
สาธุเด้อปูเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าปู่ระงึมผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่ระงึมผู้มีอ่าหูแก้วตาทิพย์ผู้มีความเมตตาผู้มีอิทธิฤทธิ์ดูแลปกปักรักษาชาวบ้านชาวอำเภอพนมไพรและอำเภอใกล้เคียงให้อยู่เย็นเป็นสุขมาโดยตลอดมื้อนี้มื้อนี้วันนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel กับป้าต้อย Channel ก็ได้มาตามต่อขอโชคลาภเพื่อ เป็นแนวทางและเป็นสะพานบุญเชื่อมไปครับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ ก็ขอให้โชคให้ลาภให้เข้าสามโตตรงๆ ลูกหลานก็จะได้มาหาปู่และจะได้นำสิ่งของมาถวายปู่และนำบั้งไฟมาถวายปู่อีก ให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้เข้าเลขเด็ดสามโตตรงๆ ของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ได้ตรงๆ ปังๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ
สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ เอาดอกไม้มาให้แก
ใส่แกกันนะครับดอกดาวเรืองสาธุ สองศูนย์หกนะครับเลขธูปงวดที่แล้ว แล้วก็ ไปตรงกับเลข เลขท้ายเลขเบอร์โทรของมาวินนะครับ เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ หกนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หกตรงกับเลขธูปที่จุดของงวดที่แล้วนะครับแล้วก็เลขมาออกศูนย์หกนะครับถือว่าเข่าสองโตเลยนะครับ แล้วงวดนี้ผมมาเห็นเลขนะครับขึ้นอยู่ตรง ตรงแจกันนะครับ เป็นเป็นเลขเก้า เลขเก้าแต่ว่าคล้ายๆเลขศูนย์ เป็นเก้าแปดหรือเก้าสามนี่แหละครับ เดี๋ยวจะคอยมาเบิ่งไกลๆน้ำกันก็คือเห็นเห็นโพอยู่ตรงนี้นะครับ พอมางวดที่แล้วบ่เห็นได้เยอะต่อย บ่เห็น นะครับ
แต่ว่าเห็น
อืม อ่ะป้าต้อยเอาเขย่าเซียมซี่เลย
สาธุปู่ละเงินมื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขเด็ดขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆลูกหลานสิเขย่าเซียมซีก็ขอให้ปู่หยิบออกมาให้สามโตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ มันลงแค่หน้าขวดเด้อ ออกมาพร้อมกันสองไม้เลยนะครับ
ไม้นี้ออกก่อน
อันนี้ไม้แรกที่หล่นมาก่อนนะครับ
อันนี้ไม้ที่สอง
หมายเลขแปดครับเอา ตรงกับกับเลขที่โพยุแก่กันเลยครับท่านผู้ชมหมายเลขแปดไม้แรกนะครับ
หมายเลขแปด
แล้วก็ไม้ที่สอง หมายเลขหนึ่งครับ หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งนะครับ
แปดหนึ่งก็แปด
อีกไม้หนึ่งนะครับ แกลดถึงเลขถูกแตกเด้อ
แปดสามตัวแล้ว
แต่ว่าเป็นตัวเลขเนี่ย โอ้คือรถไปไกลที
เอา
ออกแล้วครับไม้ที่สาม ไม้เลขหนึ่งครับ แปดหนึ่งหนึ่งหรือแปดเจ็ดเจ็ด
แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด
อืมได้นะครับ
อ่า
สำหรับตัวเลขนะครับก็ จุดเลขธูปแล้วก็ เลข ซี เอ็ม ซี
เลขธูป
เลขธูปไม่ได้สองตัวแล้วครับ เห็นเป็นเลขศูนย์ ก็มีเลขหกอีกเจ๊ต่อย
เออ
มีศูนย์มีหกอีก
ก็ได้เลขกันตัวเก่า
เหมือนงวดที่แล้วเลยแต่งวดที่แล้วได้สองศูนย์หก
สองศูนย์หก งวดที่แล้วสองศูนย์หก
อืม
งวดนี้เห็นเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหก
อืม
แต่ว่า มาวินปักลงเลิกบ่
อย่างถูกลง ไม่จะค่อยเน้นเน้นเน้นเท่าเท่าลูกลงเออเท่าถูกลงเออ
มีมีตะแกรง
อืม
งวดที่แล้วบ่น่าเชื่อ งวดแรกเข้าสามตัว
โอ้ยไปเที่ยวมาต่างประเทศ
เออไปเที่ยวหอดต่างประเทศเอ้ยต่างประเทศก็สามโต
สามโต เออสามโต
เออ
แล้วก็ เอาว่ายังไงเขาทั้งลางบน
เออแม่นแม่นค่ะท่านผู้ชม
อืม ทั้งสองโตแต่ทั้งสามโตนะครับเลขถูก
ครั้งนี้เป็น งวดนี้เป็นงวดที่สาม
งวดที่สาม งวดที่สามที่ผมกับป้าต่อยมากขอ โชคนำ เจ้าปู่ระงึมนะครับงวดที่สามเนาะ
แต่ว่าถ้าเจอศาลใหม่ เขาครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็เข้า
เขาต่อกันสามงวด
แม่นต่อกันสามงวด
หลังจาก ถ้า เอฟ ซี เบิ่งเลขถูก เลขแก่กัน ที่โพเอ่อเลขโพขึ้นอยู่แก่กันดอกไม้ แล้วจะพา เอฟ ซี ไป
แม่นไปจุดบั้งไฟ
จุดบั้งไฟ ให้ปู่นะครับ
จุดบั้งไฟแล้วก็สิลาปู่กลับเพราะว่าปู่ให้
เออ
โชคให้ลาภแล้วก็ต้องกลับ เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะท่านผู้ชม เลขธูปตัวที่สามกำลังจะไหม้
ตัวที่สามนี่คล้ายๆหัวเลขหนึ่งที่เลขสี่เจ๊ต่อย
อืม เออ
อืม นี่เห็นปะ
เออ
เป็นเอ้ยเลขหนึ่งแท้
เอา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
เอาท่านผู้ชมศูนย์หกหนึ่งหรือว่าศูนย์หกเจ็ด
อืม
หรือว่าศูนย์โอ้ยหกหนึ่งหรือว่าเก้าหนึ่ง
แมน
เก้ากับหกพี่น้องกัน
หนึ่งกับเจ็ดกับพี่น้องกัน
เป็นไปได้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลข เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับไปนะครับเดี๋ยวไปเอากล่องมาเบิ้งเพราะว่าอากาศมันร้อนผมยัน
เหนียนยาน
กล้อง drop กับกันนะครับ
ยานกล้องล็อก
กล้องมันจะปิดตัวเองไปเลยถ้าอากาศร้อนๆนะครับ
ไปค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ป้าต้อยดู เลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะพาผู้ชมมาดูด้าน ด้านนอกนี้นะครับ ที่เลขเคยเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมตรงนั้นเลขก็ยังอยู่อยู่นะครับ นะครับท่านผู้ชมเลขก็ยัง แจกกันยังอยู่ซ่องเก่าอยู่นี่นะครับ มีเลขหนึ่งสามตัวมีเลขศูนย์แล้วก็แปดห้านะครับ นี่ก็คล้ายเป็นตัวเลขเป็น ศูนย์เจ็ดหรือเก้าเจ็ดนี่แหละครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านผู้ชมไป ได้เห็นได้ดูได้ชมกันนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้า หรือว่าศูนย์หกเจ็ด
เราไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
เลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องปะต้อยจะหาแนวทางไป
อืม
ให้ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ ค่ะกะสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันสุขทุกคนเด้อ
นี่นะครับ เลขธูป เจ้าปู่ระงึมให้แล้วนะครับของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน หกกับเก้า พี่น้องกันที่กันนะครับท่านผู้ชม
ก็คือศาลปู่นี่
นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
มาแล้วก็บีบแตรเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะกับศาล ปู่เจ้าระงึมมาขอโชคขอลาภมาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี้เป็นเรื่อง
ไปเดี๋ยวไปดูเลขที่แจกันนะครับ นี่ครับที่ผมเห็น มันคล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชม เป็น เก้าแปด แต่เลขเก้าหัวเลขเก้านี่มันคล้ายๆเลขศูนย์เนาะ เป็นศูนย์แปดแล้วก็เลขแปดนี่คล้ายๆเลขสามนะครับ เป็นเก้าแปด หรือเก้าสามหรือศูนย์แปดหรือศูนย์สามประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมตามนี้นะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะได้ นำบั้งไฟไปจุดถวายกันนะครับนี่ครับไฟสองบั้ง ไปนะครับโอเคครับ
มือใหม่หัดขับแม่นบ่นี่ เคยจุดบ่นี่
เคย นี่ครับผมเอา เห็ดอันเห็ดค้อนบักไฟเขาเอิ้นค้อนบักไฟนะครับ
แต่ขึ้นไปจุดสูงๆคือบั้งไฟใหญ่
แม่น ไฟหน่อยเขาจุดอยู่ข้างล่างก็ได้ นี่ใส่ไฟใส่ ที่จริงอันบางสำลีเนาะครับพันแม่นอยู่บ้านผมนี่ผมก็จับจูดเลยนะครับ จับจูดจิ้วขึ้นเลย นะครับ เตรียมตัวเด้อ จุดเทละบัง เอาเด้อปูเด้อจุดให้เด้อปู ไปละ เออ
ไปอาดลาดเลยท่านผู้ชม โอ้ผุนขึ้นบักสูงเลืย
อ มเป็นยังดีเลยป้าดเขาขี่ฟ้ารีบเลย
เอาที่ฟ้าเรียบเอาถือเอากล้อง โอ้ย
<laughs> เอ
อืมท่านผู้ชม
อเอาเด้อปูเอ้ย
แสดงว่าปังแท้
ปังปังเด้อปูเอ้ย
เอองวดหน้าปู่สิได้บังไง
เออเข่าสามตัวเด้อปู หัวหน้าเข่าสามตัวเลยสิได้ปังปัง นี่นะครับไฟเพิ่นก็มา เอ่อมีมาให้นะครับอยู่นี่ อืม ครับนี่ครับ นี่ครับมีหมูหมูบังใหญ่กับมีนะครับอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ ไปนะครับ ก็หลังจากขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดน้ำปูแล้วนะครับเอ่อจุดบอกไฟถวายปูเรียบร้อยแล้วก็จะได้กราบล่าอ่าปูเจ้าปู่ระงึมไปเลยนะครับ ไลฟ์ซีทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางทีมงานทางช่องด้วยครับมาวิน Channel ป้าต่อย Channel และทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมอ่าบ่าวแพ็ก Channel น้องนาม Channel และพ่อทองแหลกคนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคน ค่อยพบกันคลิปหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ